อื้อหือมา ทัวร์ 44อะไร
อะไรก็
โคตรตะลึง โอ้โหโอ้โหแกน โอ้โห แกนหมดเลย อื้อหือเราจะมาตบแกนกันนะครับ challenge ตบแกน EP 1แกนจะกลายเป็นไก่ได้คุณใจคุณแข็งพอ แกนก็จะเหมือนไก่ เหมือนไก่ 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 โอ้โหตายแกนหมด นี่ไปเลยไอโชคหน้ามึนหรือเปล่า
นครนอก
ฮึ
นครนอก
เจ้าเอาข้าวอีกไหม
แกนหมดเลย challenge ตบแกนมา
ดูกินอะไรกินให้หมดนะขนมแม่ซื้อมาจากโรงงานน่ะอร่อยด้วยนั่นน่ะ
รู้แล้ว
อืม
อืม
เอาอะไรกินให้หมดลูก ข้าวพ่อข้าวใครเหลือเนี่ย
อือหือ อือหือ
แล้วเดี๋ยวเมื่อกี้แม่จะนะไปไว้ให้หมาเนี่ยอะไรเนี่ยที่ซื้อมาเนี่ย อะไรเนี่ยดูมองบิ๊กบิ๊กมองอะไรเนี่ยกินไหม
ฮะ อืม
ฮะ
เฮ้ยฮะ
เอ้า
เฮ้ยโปไอ้เหี้ยแกนโป
ที่หนูกินอะไรเนี่ยที่หนู
โปแน่เลย ฮะ
ซื้อมากินอ่ะ
เออ ไม่ลอยไม่ชอบเต้าหู้ มันจืด อืม
นี่ทำไมเขาบอกชั่ว
ใคร
ทำไมพบอ่ะ
ไม่รู้ ทำไมไม่ งงเหมือนกัน อืม
อิ่มละ
เรียบร้อยตาย ไอ้แกนโอ้โห ทำไมแกนมันคมจังวะ เฮ้ย ชีโด แม่งสุดอ่ะ
อะไรใครโปรอ่ะ
อือหือ สุดยอดครับ อืม
ยังหมดจนกว่า
อื้อหือ
สวัสดีครับ
ตายเรียบร้อย ตายสุดท้ายแล้วนะ เราจะมาตบแกหรือแกจะมาตบเรากันแน่วะ
แกตบหีนะ
จะอยู่ไม่ชอบ
หยอกอย่าพูด แต่ตอนให้แม่เรียกมานะ
โนโนไม่ต้อง
น้องก็อย่าพูด
ไม่มีกำลังใจแล้วล่ะ แบตจะหมด
เอาออกไป
มา มาแกน แกน อย่าโผล่หัวให้แกนเด็ดขาด โอ้โห แกนเล่นอย่างนี้ แกนมึงเล่นอย่างนี้เหรอ เฮ้ย เกินไปเปล่า แกนมึงเล่นอย่างนี้กันเหรอ <laughs> โคตรเลียว ตายเรียบร้อย มึงเอ้ย
มองประตูนี่มือ
เกินปุยมุ้ย เฮ้ย ไม่มีลบแล้ว ไปละ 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 แม่งไง เซ็ง